สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมเดชากร ในรายการสรุปข่าวและวิเคราะห์ราคาทองคำวันนี้ ประจำวันที่ 25 มีนาคม 2564 ช่วงค่ำนะครับ มาดูราคาย้อนหลังกันก่อนนะคุณผู้ชมแล้วก็ราคาของสมาคมที่ประกาศระหว่างวันกัน 5 โมง ตอนนี้มีการประกาศทั้งหมดระหว่างวัน 2 ครั้ง 10 โมง 14 นาทีคือราคาครั้งสุดท้ายนะครับ ทองคำแท่ง 96.5% ราคาขายออกล่าสุด 25,550 บาท ราคารับซื้อคืนอยู่ที่ 25,450 บาทครับ ฝั่งราคาทองคำรูปพรรณ 96.5% ราคาขายออกล่าสุด 26,050 บาท ส่วนราคารับซื้อคืนอยู่ที่ 25,498 บาทครับ 24,998 บาทครับ ขออภัย คราวนี้มาดูราคาย้อนหลังกันบ้างนะ ซึ่งความจริงทองคำแท่งเปิด 25,500 นะครับ รูปพรรณเปิด 26,000 เลยนะครับ ยืนได้ แล้วก็ทองโลกเนี่ยต้องบอกว่ายืนได้ 1,730 เหรียญนะครับ แต่ค่าเงินบาทอ่อนช่วยด้วย เพราะฉะนั้นดูราคาขึ้นลงแล้วเนี่ยวันนี้สมาคมประกาศเนี่ยแพงกว่าเมื่อวาน 100 บาทแล้วนะครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ในขณะที่ถ้าเรามาดูราคาทองคำแท่งออนไลน์ของ Osiris กันบ้างล่าสุดนะครับ ราคาทองโลกอ่อนตัวลงนะครับ นี่คือราคาทองเรียลไทม์นะ 1,732 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่ทองคำแท่งออนไลน์ 96.5% Osiris ขายออกบาทละ 25,494 บาท ส่วนราคารับซื้อคืน Osiris รับซื้อคืนบาทละ 25,454 บาทครับ ในขณะที่ราคาขายออกของทองคำรูปพรรณขออภัยครับทองคำแท่ง 99.99% Osiris ขายออกบาทละ 26,419 บาท ส่วนราคารับซื้อคืนนะครับ Osiris รับซื้อคืนบาทละ 26,384 บาทนะครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ในขณะที่ถ้าเรามาดูราคาของกองทุน SPDR กันบ้าง คือเมื่อเช้าเนี่ยเราเห็นแล้วว่ากองทุน SPDR นะครับมีแรงขายมานะฮะถูกต้องไหมฮะ แต่คราวนี้เนี่ยพอมาดูราคาตัว NAV กันบ้างจริงๆไม่ได้ลงอะไรมากนะครับ มันก็เป็นแรงขายของนักลงทุนบางกลุ่มบางก้อนนั่นแหละครับที่ต้องการโยกเงินไปลงทุนในสินทรัพย์อื่น ถ้าให้ดูกันจะๆเลยเทียบกันเลยเนี่ยก็คือราคาของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับที่ถีบตัวหรือปรับตัวขึ้นมาจากเมื่อคืนค่อนข้างจะรุนแรงครับ ก็เรียกว่าในหมวด safe haven เหมือนกันเนี่ยก็ไหลจากทองไปอยู่ณจุดนั้นครับ คราวนี้มาดูราคานะในรอบปัจจุบันกันบ้างนะเทียบกับจันทร์ที่แล้วเช่นเดิมนะครับ จันทร์ที่แล้ว 1,720 เหรียญนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง คราวนี้เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยอาทิตย์นี้เนี่ยดีที่สุดเนี่ยเฉียดเฉียด 1,740 เหรียญนะครับก็ยังมีส่วนต่างให้บวกตอนนี้ประมาณ 20 เหรียญนะครับขึ้นกรอบแคบพอสมควรสำหรับราคาทองโลก แต่ก็ต้องบอกว่าต่างกับราคาทองไทยนะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเขาเริ่มจาก 25,100 ในจันทร์ที่แล้ว แต่ปรากฏว่าวันนี้ทองคำแท่งออนไลน์ขึ้นไปถึงนะครับ 25,600 บาทนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังราคาประมาณนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากอาทิตย์ที่แล้วบวกมาดูด้วยตัวเลขกลมๆคือกลมๆนะครับบวกมา 500 บาทนะครับค่อยๆบวก คือทองโลกค่อยๆขึ้นก็จริงนะครับแต่ค่าเงินบาทหนุนนะฮะ เพราะอย่างน้อยที่สุดตอนนี้เราได้เห็นสิ่งผิดสังเกตชนิดหนึ่งก็คือว่า ตัว US Dollar Index เนี่ย 92.2 92 ถ้วนเนี่ย 92.6 ทะลุมาโดยตลอดนะครับคุณผู้ชม ล่าสุด 92.68 เนี่ย US Dollar แข็งค่าใช่ไหมครับ ค่าเงินบาทอ่อนค่า เนี่ยวันนี้เกือบเฉียดนะ31บาท15 สตางค์เสียด้วยซ้ำสำหรับค่าเงินบาทนะครับ เพราะฉะนั้นปรับกรอบสำหรับคืนนี้สักนิดหนึ่งนะ ต้องเห็นว่า 31 บาทเนี่ยต้องเป็นแนวรับที่ขยับขึ้นมาแล้วครับ แนวต้านเล่นกรอบแคบไปก่อนนะครับ 31 บาท 15 สตางค์นะครับ กับ 31 บาทถ้วน ที่ปรับไม่ใช้ 31 บาท 20 สตางค์ เพราะว่าถ้าพูดกันตรงนี้เลยไม่ต้องคนที่เข้าใจอยู่ดีอยู่แล้วเนี่ยผมก็มองว่าผมเห็น divergence ในมุมราย 4 ชั่วโมงครับ ซึ่งเดี๋ยวไปว่ากันในเรื่องกลยุทธ์การเทรดแล้วกัน ก็เลยให้กรอบแคบไปสักนิดหนึ่งก็มองว่ามีโอกาสอ่อนตัวสำหรับ US ดอลลาร์ในคืนนี้ครับ นี่คือทั้งหมดทั้งปวงของสรุปราคาการราคาย้อนหลังและไล่ราคาปัจจุบันรวมถึงค่าเงินบาท ต่อไปนะครับก็จะได้เข้าสู่เนื้อหาสาระนะครับของข่าวสารข่าวเศรษฐกิจกันบ้างนะแล้วก็ในมุมของตลาดหุ้น เพื่อที่จะดูว่าเงินตอนนี้มันอยู่ที่ไหนนั่นแหละครับ ปรากฏว่าถ้าเรามาอัปเดตกันสักนิดนึงก่อนนะเราก็จะได้เห็นว่าตลาดยุโรปมา DAX ของเยอรมันฟุตซี่ของอังกฤษ CAC ของฝรั่งเศสเนี่ยลบมาโดยตลอดหุ้นออกเงินออกจากตลาดหุ้นครับเพราะตอนนี้เองเนี่ยก็กลัวผวาครับว่าโควิด -19 จะแพร่ระบาดกลับมายุโรปอีกครั้งหนึ่ง ทางฝั่งของสหรัฐเองนะครับนำโดยหุ้นจีนเนี่ยเขาผวาเหมือนกันครับเขาใช้คำว่า hammered นะครับ hammer ค้อนน่ะนะศัพท์ก็เลยเขาเวลาเขามาใช้ก็คือคำว่าทุบทุบทุบเห็นไหมครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเนี่ยเพราะนั้นเองเนี่ยเวลาเจอในข่าว hammered เนี่ยก็คือโดนทุบนะครับจากที่ว่าผู้กุมกฎเห็นไหม regulator ทั้งนั้นที่มาเนี่ยกำลังจะ list บริษัทเหล่านี้ให้ออกพ้นจากตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐเรื่องนี้มันเป็นมานานตั้งแต่สมัย President Trump นั่นแหละนะครับเขากล่าวหาว่าบริษัทเทคของทางฝั่งสหรัฐเองเนี่ยทางของจีนเองเนี่ยละเมิดสิทธิมนุษยชน 1 2 3 4 5 6 บ้างนะครับแล้วก็มาเขาเรียกว่ายังไงนะมาเอาข้อมูลนะครับหรือขโมยข้อมูลจากฝั่งสหรัฐกลับไปที่จีนอย่างหัวเว่ยที่โดนแบนไปนั่นก็ส่วนหนึ่งนะครับก็อาจจะมีหลักฐานหรือ มูลฐานที่ให้คิดไปอย่างนั้นได้แต่เรื่องอีกเรื่องนึงคือมันไม่ดีต่อบริษัทที่ อยู่ในสหรัฐเองไม่ได้โตนะครับเจอบริษัทเหล่านี้เนี่ยมาแข่งขันศักยภาพทางด้านเทคโนโลยีของบริษัททางด้านของสหรัฐเองมันก็เลยแย่เขาก็พยายามที่จะช่วยเหลือนั่นแหละครับบริษัทในประเทศเขาเองให้เกิดความสามารถในการแข่งขันได้เช่นเดียวกันก็ต้องใช้กฎอย่างเงี้ยครับกฎหมายนี่แหละมาบังคับเอาดื้อๆนะครับ ในทางฝั่งหุ้นสหรัฐคืนนี้ต้องติดตามดูต่อตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับแต่อย่างที่เห็นฮะเอาเท้าความกันก่อนนะครับว่าเมื่อคืนปรับตัวลง เช่นเดียวกันกับตลาดคริปโตเคอเรนซีนะเมื่อเช้าปรับตัวลงและยังคงลงอย่างต่อเนื่องนะทรงๆสุดๆอยู่นะ Ethereum ยังดีหน่อยที่กลับมายืน 1,600 เหรียญได้แต่ Bitcoin เนี่ยนะครับก็ขึ้นมาสักเล็กน้อยนะ 52,739 เหรียญ XRP ยังคงลง Litecoin 175 เหรียญ Bitcoin Cash 471 เหรียญลงพาลงหมดเลยครับในเรื่องของคริปโตนะครับก็คือเงินสกุลดิจิตอลถูกไหมครับทีนี้เราไปดูในเรื่องของสกุลเงิน fiat บ้างนะครับก็คือ EU FX ก็คือค่าเงินยูโร Forex Exchange ตัวหลักๆของโลกเลยที่มันคาน US ดอลลาร์อยู่นี่คือเงินยูโร เงินยูโรร่วงจากเมื่อเช้าที่เราได้คุยกันพอยูโรร่วง US ดอลลาร์แข็งค่านะครับและ US ดอลลาร์แข็งค่าเนี่ยแข็งสุดในรอบ4เดือนแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ย การแพร่ระบาดหรือความเขาเรียกความกังวลในการแพร่ระบาดของเจ้าโควิด -19 กลับมาในยุโรปอีกครั้งหนึ่งนะครับรวมไปถึงนะครับในการให้ถ้อยแถลงเมื่อคืนนะครับของนะครับคุณเจโรมและคุณเจเน็ตนะครับทำให้ Treasury Yield เนี่ย slip นะครับคือผลตอบแทนมันปรับตัวลดลงแต่มันเกิดจากแรงซื้อนะครับราคาถีบตัวสูงขึ้นเพราะไล่ราคากันในทางเศรษฐศาสตร์ราคาสูงขึ้นนะตัวเลขนะผลตอบแทนทางด้านพันธบัตรจะปรับตัวลดลงนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั่นคือเรื่องหนึ่งนะฮะทีนี้อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยเขาก็ในใจความสำคัญแล้วกันผมสรุปให้เนี่ยคุณเจเน็ตเยเลนก็ย้ำเตือนว่าตอนนี้เองเนี่ยนะอย่างน้อยที่สุดภาคธนาคารเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์กับ Senate นะครับ Committee Bank นะครับก็คือคณะกรรมาธิการการธนาคารแล้วก็การเคหะแห่งชาตินั่นแหละ Housing เนี่ยนะ คุณเจเน็ตบอกว่าตอนนี้ธนาคารแข็งแกร่งสุขภาพดีเหมือนเมื่อเช้าเลยนะครับแต่ข่าวเอามาเล่นกันต่อนะครับว่าเนี่ยเป็นเหตุให้นักลงทุนเองก็เชื่อมั่นและก็มั่นใจว่าคุณเจโรมคุณเจเน็ตภายใต้ของการนำคุณเจโรมพาวคุณโจไบรเดนเนี่ยน่าจะเอาอยู่นะเศรษฐกิจจะกลับมาดอลลาร์จะแข็งค่าแต่เนื้อแท้มันมีเบื้องหลังอย่างที่ผมได้เรียนไปนะมันดีไซน์ทางออกทางถอยของหุ้นที่แพงหรือตลาดคริปโตเคอเรนซีที่สูงเพราะนักลงทุนกลัวธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐขึ้นดอกเบี้ยต่างหากเลยดีไซน์ให้ไหล นะจาก เงินคริปโตเคอเรนซีเองหรือตลาดหุ้นเองเนี่ยมาที่ US ดอลลาร์ก่อนไม่เข้าทองเพราะฉะนั้นทองเราจะได้เห็นอาการประหลาดประหลาดครับ US ดอลลาร์แข็งค่าแต่ทองยังแฟลตอยู่ยังไม่ไปไหนเห็นไหมครับซึ่งในความเป็นจริง2คู่หูเนี่ยคนละเรื่องกันเลย US ดอลลาร์แข็งค่าทองลงนะครับแต่ถ้าทองขึ้น US ดอลลาร์จะแข็งค่า ในเนื้อข่าวทองก็ยังเงียบๆเหมือนเดิมครับหน้าเดียวจบนะครับข่าวทอง sideway ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับก็บอกว่าทองเนี่ยเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย little change เห็นไหมครับเพราะว่า US ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะเงินไปเข้าตัวนู้นหมดแม้นะครับยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนจะลดลงตลาดไม่ได้สนใจแล้วครับตอนนี้นะครับเฮ้ยมาตลาดพันธบัตรดีกว่าตลาดหุ้นก็ลงจริงใครจะไปรู้แต่ว่ามันยังดีอยู่นั่นแหละนะครับรวมไปถึงบทที่มันสะท้อนเรียกว่าเจ็บพอสมควรนะสำหรับข่าวทองก็คือคุณเจเน็ตเยเลนยืนยันว่าแบงก์ของสหรัฐยังดีอยู่มีสุขภาพดีและก็อนุญาตให้นะครับจ่ายปันผลรวมถึงซื้อหุ้นของแบงก์คืนเรื่องนี้เรื่องสำคัญครับซื้อหุ้นแบงก์คืนได้คือลงมาเท่าไหร่แบงก์ใช้เงินซื้อแต่เงินจากไหนเงินจากแท่นพิมพ์ไปเอาจากไหนจากธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐไงห้ามล้มห้ามล้มล้มไม่ได้เดี๋ยวจีนเข้าแค่นั้นเองนะครับ ในส่วนของ SPDR เขาก็สรุปมาให้ลง 0.2% นะครับ 1,043.03 นะจาก 45.36 อันนี้ก็จัดมาให้เรียบร้อยนะครับแพลทินัมพาลาเดียมซิลเวอร์ก็ปรับตัวลง silver ขึ้นเล็กน้อย silver เดี๋ยวอัปเดตให้นะครับพรุ่งนี้นะฮะมีท่านที่ขอเข้ามาผมเข้าใจว่าท่านบางทีไม่เทรดไม่อะไรกันแล้วก็เลยเงียบๆไปก็ยังมีท่านที่ดูอยู่ยังไงก็เดี๋ยวจะกลับมาทำให้เช่นเดิมนะครับถ้าท่านดูอยู่นะ ทีนี้ไปต่อกันสักนิดนึง ในส่วนของทางไหลของ flow เห็นไหมครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็เหมือนเดิมเมื่อเช้านะบิตคอยลงนะดัชนีตลาดหุ้นดาวโจนส์ลงนี่คือภาพไกลๆในกรอบ week เห็นไหมเรื่องเดิมไม่ว่าจะคืนนี้หรือเมื่อคืนนะครับอยากจะให้เข้าที่ US dollar US dollar US dollar เล็กแข็งนะครับแต่มุมในการแข็งของเขามีแนวต้านที่สำคัญนะถ้าไปต่อเลยเนี่ย40 94.65 ครับ แล้วถ้าเข้า 14.65 เฟดตอกฝาลงด้วยการขึ้นดอกเบี้ยแบบนี้ทองลงจริงฮะ แต่ในทางกลับกันครับคุณผู้ชมครับขึ้นได้ก็ลงได้ถ้าเขาขึ้นไปแล้วขึ้นมากๆแล้วมันชันมากๆแล้วเกิดแรงเทขายจากนักลงทุนแล้วลงมาละครับแน่นอนมันก็ต้องเกิดการไหลย้อนกลับไม่ว่าจะเป็นตลาดคริปโตตลาดหุ้นหรือตลาดทองถึงตอนนั้นเนี่ยตลาดจะพิจารณาอีกทีว่าอะไรถูกอะไรดีอะไรกำลังจะเปลี่ยนเทรนด์นะครับก็ไล่กันไปต่อนะครับอันนี้ก็ค่อยว่ากันแต่ณปัจจุบันเนี่ยเขาดีไซน์ทางเข้าของ flow เนี่ยให้ไปอยู่ที่ US ดอลลาร์เป็นหลักภายใต้เงินเฟ้อที่ปรากฏนำโดยพันธบัตรนะครับที่ปรับตัวสูงขึ้นคนก็ไปถือพันธบัตรกันอะไรที่ได้ผลตอบแทนเอาหมดครับช่วงนี้นะครับสำหรับตัวเงินนะครับในรูปของ US ดอลลาร์นั่นแหละที่ปล่อยกู้กันมาระเนระนาดนะ ก่อนหน้านี้คราวนี้มาชี้ที่บิตคอยน์อีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราตัวดัชนีตลาดหุ้นดาวโจนส์เราดูกันแทบจะทุกวันอยู่แล้วนะครับในเรื่องของอาทิตย์เนี่ยบิตคอยน์ในรายอาทิตย์เนี่ยมันยังคาสัญญาณการกลับตัวลงอยู่นะถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมเห็นในแท่งเทียนแท่งนี้จริงๆมันเป็น bearish engulfing เสียด้วยซ้ำเนี่ยมีการไล่มา2ครั้ง2แท่ง2อาทิตย์ครับคุณผู้ชมคุณฟังถึงขึ้นมาได้แต่ก็ยังบอกว่าเนี่ยโฟลเข้าถึงดีเพราะนั้นเนี่ยในมุมเนี่ยอย่าพึ่งที่เรียกว่าชะล่าใจอะไรทั้งนั้นเขาอาจจะขึ้นก็ได้เขาอาจจะลงก็ได้ ถ้าเราเห็นภาพนี้นะครับในภาพของการลงทุนระยะยาวนะครับสมมุติเขาปรับฐานก่อนนะ ใครที่ถืออยู่ก็อย่าโกรธอย่าเกลียดกันนะครับสมมุติว่ามันลงเนี่ยนะอย่าไปสมบอกว่าจะพูดลางไม่ดีนะ จุดที่1จุดที่2จุดที่3นะครับถ้าเขาลงมาเนี่ยเป็นไปได้หมดเลยนะ แล้วก็ จุดที่4นะครับไม่รู้ว่าพักฐานจุดไหนเที่ยวนี้อย่าพลาดตลาดหุ้นเองก็เหมือนกันตลาดหุ้นดาวโจนส์สหรัฐนะครับคือดัชนีลงมามันยังมีหุ้นที่ดีอยู่ถ้าหุ้นที่ดีเจอแรงเทขายจากการ panic นะหุ้นปันผลดีๆหุ้นมูลค่าพื้นฐานที่คุณปู่วอร์เรนบัฟเฟตไปลงทุนถ้ามันถูกมากๆแกก็ซื้อเพิ่มเราก็ซื้อเพิ่มได้เช่นเดียวกันคือในดีมีแย่ในแย่มีดีต้องแยกแยะกันอย่างนี้ของดีอาจจะแพง ของแพงอาจจะไม่ดีใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเองตัวนี้ถ้าสมมติเขาดีไซน์บิตคอยน์มาเป็นสินทรัพย์ที่เขามีจำนวนจำกัดและต้านเงินเฟ้อทำไม นะเราจะเข้าซื้อไม่ได้ล่ะนะครับอันนี้ก็พิจารณาการลงทุนแต่การ invest มันต้องถือยาวๆอะไรที่แพงไปแล้วคุณผู้ชมนึกภาพสิเหมือนทองอ่ะแพงไปแล้วไปไล่ซื้อกันตรงนี้ถ้าเป็น invest นะเรียบร้อยฮะมันอยู่ที่การ trading กันช่วงนี้ซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปลงเจอสุด stop loss ก็ออกอย่างที่เคยคุยกันมาโดยตลอดนะครับในเรื่องของ Bitcoin ก็ระวังแล้วกันอย่างมากที่สุดเนี่ยจุดที่1ก่อนเลยอย่ามาคิดอะไรมากนะครับว่าเดี๋ยวมันจะลง2 3 4จุดที่1แล้วเคลียร์แล้วก็ขึ้นไปต่อก็ได้นะครับถ้าสมมุติว่า US ดอลลาร์ไม่ดีอันนี้คุยภาพรวมให้ดู เพราะฉะนั้นเองเนี่ยสิ่งที่ จะต้องติดตามดูต่อแม้กระทั่งตลาดบิตคอยน์เองตัวนี้มันหนีไม่พ้นแล้วครับที่จะต้องตามดูเศรษฐกิจขับเขาด้วยนะทุ่มครึ่ง Final GDP ของสหรัฐครับแน่นอนเขาคาดการเท่าเดิมคาดการให้ต่ำไม่ได้เดี๋ยวหุ้นลงนะครับรวมไปถึงนะตัวเลขการจ้างว่างงานนะก็ต้องบอกว่าน้อยกว่าเดิมเห็นไหมถ้าสมมุติตัวเลขการว่างงานแล้ว ว่าตัวเลขการขอรับสวัสดิการว่างงานเพิ่มขึ้นมาแล้วเนี่ยตลาดหุ้นขึ้นต่อแสดงว่าเขาทำมึนตีมึนแล้วขึ้นไปต่อไล่ราคากันนะฉันไม่สนเนี่ยฉันมีเงินเนี่ยฉันจะซื้อฉันไล่ราคากันแบบนั้นก็ได้ครับแต่ถ้าสมมุติว่าตัวเลขการจ้างงานประกาศสัก 800,000 นะ GDP ยังแบบว่าไม่กระเทืองขึ้นนะคุณจะได้เห็นการขายต่อใช่ไหมพอนี้พอการขายต่อไอ้สินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงอย่างหุ้นเนี่ยสมมติเทขายมาต่อคุณจะเห็นทางไหลเข้าที่ US ดอลลาร์ และถ้าเข้ามากๆเข้าทองอาจจะลงได้เอาดื้อๆแต่เราจะได้เห็นภาพช่วงนี้นะมีบางกลุ่มบางก้อนที่เข้าทองเหมือนกันเขาไม่ค่อยเชื่อ US ดอลลาร์เท่าไหร่ไงว่าเฮ้ยมันเฟ้อสักขนาดนี้นะคุณนะครับแล้วทองมันก็ยังถูกอยู่เนี่ยเขาก็ใช้ หลักเลย logic นี้แหละในการลงทุนทองที่ทำให้ US ดอลลาร์ขึ้นทองยังไม่ลงในช่วงหลังๆครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง คราวนี้นะครับมาดูตัวหลักในเรื่องของพันธบัตรกันบ้างตลาดพันธบัตรเนี่ยถีบตัวขึ้นมาคุณผู้ชมเห็นไหมฮะแล้วมีการไล่ซื้อแล้วจนเปลี่ยนเทรนด์เสียด้วยซ้ำในตอนนี้ไม่มีสัญญาณการกลับตัวเพราะฉะนั้นระวังในตลาดพันธบัตรนะครับเขาทำ new high มา96เมื่อไหร่เนี่ย US ดอลลาร์แข็งค่าต่อทันทีทั้งทองบิตคอยน์เองได้ลงกันอีกครับเพราะตอนนี้เกิดเงินทุนเคลื่อนย้ายไม่ใช่ว่า US ดอลลาร์ไม่ดีเขาจะไม่เอาอะไรที่ถูกเขาซื้ออะไรที่ถูกเขาเอาแล้วพาไปขายแพงๆนะครับในมุม trading แบบสั้นๆเร็วๆเนี่ยใครลุกสุดท้ายจ่ายรอบวงเขาแค่เข้าก่อนแล้วพาไปขายให้คนที่เข้ามาหลังๆต่างหากมันอยู่ที่ความเร็วนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ในขณะเดียวกันในมองของค่าเงินที่บอกว่าเบาใจสักนิดนึงในช่วงนี้เพราะว่ายูโรลงก็จริงครับแต่ยูโรลงแล้วมีสัญญาณการกลับตัวขึ้นใน4ชั่วโมงเห็นไหม โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวรับสำคัญของยูโรจะอยู่ที่ 1.179 แล้วถ้ายูโร rebound ให้สักหน่อยนะครับอย่างเช่นขึ้นมาแถวๆนี้ก็ได้ 1.183 แบบนี้ได้เห็นทองขึ้นบางทีบิตคอยน์อาจจะ rebound ขึ้นด้วยคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเพราะอยู่ในหมวดที่ตรงกันข้ามกับค่าเงิน US ดอลลาร์ เพราะฉะนั้นถ้าเอาให้ชัวร์ก็ไปเช็ค US ดอลลาร์ด้วยมีสัญญาณการกลับตัวไหมเริ่มสร้างจริงๆแฮะสัญญาณการกลับตัวลงนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าชนตัวนี้แล้วไม่ผ่านนะครับก็คือแนวต้านที่ 92.72 นะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเขาอาจจะปรับตัวลงมาก่อนที่ 92 นั่นแหละแนวรับเดิมของ US ดอลลาร์และทองกับบิตคอยน์ก็จะมีโอกาสที่จะปรับตัว rebound ได้เช่นเดียวกัน แต่ในทางตรงกันข้ามครับขึ้นได้ลงได้เห็นไหมถ้า US ดอลลาร์ลงทองขึ้นเราจะทำอะไรเราก็รู้อยู่แล้ว แต่ถ้าเขาขึ้นล่ะ US ดอลลาร์แข็งค่า เส้น trend line เส้นนี้ที่ผมตีเอาไว้เนี่ยผมเรียนคุณผู้ชมมาอยู่แล้วว่าจริงๆปกติผมจะชอบลบออก แต่ยกเว้นตัวสักตัวหนึ่งคือ US ดอลลาร์นะครับมันมีแรงซื้อเนี่ยระดับมหาศาลในความเป็น global currency ให้ขึ้นมายืนได้นะคุณผู้ชมอย่าทำเป็นเล่นไปตัวเนี้ยอย่าประมาทนะครับกับ US ดอลลาร์นะครับนะคุณก็รู้อยู่ใครเป็นเจ้าของ <laughs> นะครับคือต้องดูเลยนะครับว่าจริงๆก็คือแท่นพิมพ์เป็นเจ้าของใครควบคุมแท่นพิมพ์ก็ธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐนะรัฐบาลสหรัฐเนี่ยครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับเพราะฉะนั้นมันมาได้นะปล่อยออกมาแล้ว แล้วตอนนี้กำลังกลับเข้ามาเห็นไหมกลับเข้ามาซื้อพันธบัตรเอาเงินกระดาษที่พิมพ์มาก็มาซื้อ กระดาษที่ตีตรากันไปอีกว่าฉันจะจ่ายดอกเบี้ยคุณโดยไม่มีวันล้มรัฐบาลไม่มีวันล้ม <laughs> ลองว่าไม่มีปืนนี่ก็ล้มได้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังลองว่าชาวบ้านชาวช่องก็คิดนิวเคลียร์ได้ตัวเองก็ล้มได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยหาทำกันเยอะสำหรับสหรัฐช่วงนี้ไปยุโรปบ้างนะครับมายุแยงตะแคงรั่วทางฝั่งอินโดจีนบ้างก็ตามทำไปหมดแล้วเพื่อความเป็นเบอร์หนึ่งนะครับก็อย่างที่เห็นนะฮะถ้าสมมุติขอลงมาทองมีโอกาสจะขึ้นแรงถ้าเขาขึ้นไปทองมันอาจจะซึมซึมซึมคือทองอะยื้อ เพราะบางส่วน flow มันเข้ามาด้วยนี่ชัดเลยว่าบางส่วนเขามาซื้อทองนะแต่ไม่เยอะมากนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังแต่ซื้อเยอะๆคือ US ดอลลาร์ที่ปรับตัวแข็งค่าสูงสุดในรอบ4เดือนนี่คือหลักๆเลยครับในเรื่องของ flow ที่ได้อธิบายกันลงไป ต่อไปเราถึงเข้ามาพิจารณาในการลงทุนทองคำกันบ้างถ้าตัวแรกมาดูเลยคือทองโลกเห็นไหมยัง sideway อยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนสักที ถ้ามองในมุม invest ยังไงถือไม่ต้องทำอะไรครับถือ ก็ต้องถือครับมันจะใช้เวลาขนาดนี้แหละเวลาถือคือมันจะไม่เหมือนสมัยก่อนนะโอ้ยถือแล้วขึ้นเลยอ่ะเนี่ยถือเมื่อไหร่ขึ้นเมื่อนั้นมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับลักษณะการถือของการ invest คือการอดทนรอคอยให้เกิดแนวโน้มให้เกิดเทรนด์ครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับซึ่งว่ากันที่ทองไทยเนี่ยจริงๆมันชัดกว่าเพราะเกิด divergence เห็นไหมแล้วก็เข้าซึ่งเราหวังไว้ว่าสัก 26,000 เธอนะอย่างน้อยที่สุดระยะกลางเนี่ยที่ถือมานะทางฝั่งของในราย 4 ชั่วโมงที่เป็นมุม investment ถือมาจะได้ปล่อยสักรอบหนึ่งก่อนจาก 24,400 เนี่ยอย่างน้อยที่สุดลงก็ไม่เป็นไรแหละเราจะได้เอากำไรหรือว่าทุนที่เหลือเนี่ยมาถือใหม่ที่ 23,000 ถ้วนเนี่ยลงก็ไม่ได้ว่าแต่ขึ้นไปเลยดีมากอ่ะเราไม่ปฏิเสธครับเราไม่ปฏิเสธนะครับเราหวังไว้ที่สัก 26,000 นะฮะทีนี้สิ่งที่เราดูกันมาโดยตลอดก็คือตัว Signal นะครับก็คือตัวพวก Trend Following ต่างๆทั่วโลกพวก Trigger Fund ไงเห็นไหมทีนี้มาวันนี้อัปเดตเป็นไงเห็นไหมตัว moving average 20 25 เนี่ยผมจำลองขึ้นมานะปกติค่านิยมมันจะอยู่ที่ 12 26 13 34 หรืออะไรเทือกๆนี้นะครับตัวนี้จริงๆมันตัดกันแล้วนะ เห็นไหมเส้นสีฟ้ามีค่ามากกว่าคือยืนเหนือมากยืนเหนือเส้นสีชมพูแล้วเห็นไหมเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ถ้าสมมุติว่า วันพรุ่งนี้เขาตัดขึ้นกันจริงๆไม่ว่าตัวเป็นอะไรก็ตามนะครับซึ่งถ้าเกิดจากปัจจัยพื้นฐานด้วยคือ US ดอลลาร์ที่นะครับในราย 4 ชั่วโมงมี divergence ปรับตัวลงด้วยราคาทองขึ้นไปเนี่ยครับมันเป็นจุดเข้าซื้อของ trigger fund เห็นไหมครับถ้ามันเป็นจริงอย่างที่เราตั้งสมมุติฐานก็แสดงว่าคุณซื้อถูกๆมาขายแพงๆให้ใครก่อนรอบแรก trigger fund ไงแต่นักลงทุนระยะยาวบอกว่าเฮ้ยฉันซื้อได้ถูกฉันเป็นคน lead ฉันนำโลกถ้าพวกนี้เกิดสัญญาณขึ้นด้วยมันก็จะกลับเข้าภาพนี้ครับ เห็นไหมฉันซื้อจาก divergence นะฉันไม่ได้พามาขายให้คุณหรอก ถ้าคุณซื้อด้วยคุณก็จะกลายเป็นคนไล่ราคาให้ฉันไงและฉันค่อยมาขายอีกทีพร้อมคุณก็ได้ด้วยสัญญาณการกลับตัวลง เห็นไหมครับ นี่คือ advantage ตลาด มันจะขาดทุนก็ได้ มันจะได้กำไรก็ได้ ถ้าจะขาดทุนคือราคาปรับตัวลงมาเป็นของนักลงทุนระยะยาวนะครับ แล้วก็อาจจะขาดทุนก็ได้แต่เขาเป็นเงินเย็นนะอาจจะขึ้นไปถึง 26,000 ก็ยังไม่ขายหรอกนะแล้วลงมา 23,000 เป็นไงก็ซื้อ ถ้าในมุม trader ก็ตายเลยแบบนี้ทำไมไม่ขายก่อน แต่ในมุม invest มันเป็นแบบนั้นจริงๆ คุณผู้ชมถ้าไม่มีสัญญาณขายเขาจะไม่ขายกันจริง ๆ แต่เขาเอาเยอะ คนพวกนี้เอาเยอะจริง ๆ เอาให้สุดเทรนด์ครับเทรนด์ที่ 1 และเทรนด์ที่ 2 เห็นไหมเอาเยอะคนพวกนี้นะครับ ในขณะที่ถ้าเป็นระยะกลางหน่อยก็ 26,000ถ้วน 25,800เนี่ยเขาจะเอาแค่นี้ก่อน เผลอๆถ้าสมมุติทะลุขึ้นไปเป็นโบนัส 27,000ถ้วนโอ้ยไม่ต้องกลัวตกรถหรอกครับ เดี๋ยวเจอแรงเทขายระยะสั้นลงมาเห็นไหมค่อยกลับเข้ามารับใหม่นะ resistance become support แนวต้านเดิม จะกลายมาเป็นแนวรับเผลอๆลงลึกให้คุณชะล่าใจแถวๆ25,000ซะด้วยซ้ำเนี่ยเขียนให้คุณดูว่าภาพทั้งหมดมันเกิดได้หมดนะครับกับจุดที่จะเข้าซื้อใหม่ถ้าเขาทะลุไปจริงๆ กลัวแต่ว่าจะม้วนตัวลงมา เพราะฉะนั้นฟังแล้วห้ามฮึกเหิมเด็ดขาดนะครับ trading คือ trading มีจุด stop loss invest เงินเย็นก็อีกมุมหนึ่งคือถือครับคุณผู้ชมคุณฟัง นี่คือแกน นี่คือหลักก่อนจะเข้าไปสู่นะครับในการที่จะ trading กันต่อนะอ่ะแวะมาที่ตัว silver สักนิดนึงนะครับ silver เนี่ยเผื่อใครจะอยู่คืนนี้นะ สุดท้ายแล้วนะผมอนุโลมให้ตัวนี้นิดนึงนะครับที่ 24.81 นะ มาอัปเดตให้เพราะว่ามีคนขอเข้ามาที่มองตัวนี้คืออะไรในราย 4 ชั่วโมงครับก็เขามี divergence ครับ ถ้าไม่มี divergence เนี่ยควรจะต้อง stop loss ออกจาก 25 ถ้วนไปแล้ว แต่ divergence ที่เกิดขึ้นคุณสามารถเสี่ยงได้นะครับ เพื่อที่จะ ลุ้นว่าจะกลับมายืนไหมได้ไหมที่ 25.7 ถ้ายืนได้นะครับ 26.19 นะครับเป็นเป้าต่อไปแล้วก็ 26.66 แต่ถ้าหลุด low เดิมตรงนี้นะครับ ก็ตีกันเข้ามาดูแล้วกันว่าประมาณจาก 24.7 24.6 อะนะ ก็ยอมแพ้ครับ อันนี้ตัวเสี่ยงตัว bet เลยนะครับสำหรับคืนนี้ silver เพราะมีสัญญาณการกลับตัวขึ้นในกรอบเวลาเท่าไหร่ 4 ชั่วโมงแล้วมันเกิดขึ้นแบบว่าลากมา 2 รอบแล้วนะ ยื้อกันแล้วนะ silver เกิดก่อนนะครับ ซึ่งถ้าเราเห็นเมื่อเช้าทองไม่ได้เกิดเลย นี่ต้องมาอาศัยดู precious metal นะครับ เพราะทองตัวนี้ เหมือนโดนมอร์ฟีนนะครับ ไม่หืออือไม่อะไรทั้งสิ้น ไม่หืออย่าลงนะ ฉันไม่ลงหรอกเออไม่ขึ้นด้วย <laughs> ไม่หืออืออะไรทั้งสิ้น เพราะนั้นเป็นมุมเนี่ย trading สั้นๆ ในกรอบสั้นๆนะ ออกไปครับ trading สั้นๆ ในกรอบสั้นๆนะครับ อย่างเช่น 1,720 ลงมาก็แล้วสุดแล้วแต่ว่าใครจะรับอยู่รับได้นะครับ 1,740 ใครขายได้แล้วก็โอเคครับ คืออยู่นิ่งๆ แล้วตอนนี้คุณจบรอบของคุณแล้ว รอเขาเบรกไปใหม่ รอสัญญาณรอบใหม่หลังจากนี้คุณค่อยว่ากับเขาใหม่นะครับ ซึ่งจะต่างกับคนที่เป็นระยะกลางหน่อยที่เข้ามาจากในราย 4 ชั่วโมงเห็นไหมเขาถืออยู่ตอนนี้ แล้วบางทีบางก้อนเมื่อเช้าเนี่ยผมแนะนำว่าเออแบ่งเป็น2ก้อนก็ได้นะ ขายก่อนเอากำไรออกก่อนปกป้อง profit ไว้นะครับ ในขณะที่อีกตัวหนึ่งลุ้นต่อเนี่ย 1,760 1,780 หรือกระทั่ง 1,800 ถ้าสมมุติก้อนที่ 2 ที่แบ่งเอาไว้เนี่ยนะ มันไม่ลงมาก็ 1,720 นะ ถ้าเขาไม่ขึ้นไปเขาปรับตัวลงมาเนี่ย 1,720 ถ้าหลุดคุณออกก่อนแล้วค่อยเอาทั้ง2ก้อนเนี่ยกำไรก้อนนี้กับตัวนี้ที่อาจจะ stop loss ใหม่เนี่ยบวกทุนเดิมเนี่ยค่อยมาดูใหม่ที่แถวแถว 1,700 นะครับอันนี้คือกลยุทธ์หลักและยังสานต่อในเย็นวันนี้ครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณถืออยู่ในทองโลกใช่ไหมครับจะขายก็ได้ไม่ขายก็ได้คือผมแบ่งเป็น2ก้อนนะชี้ให้เห็นว่าคุณจะปกป้องกำไรก็ได้หรือคุณจะ all in ก็ได้แบบถือใน2ข้างนี่แหละนะครับว่าไปเลยทั้งก้อนเนี่ยฉันยังหวังอยู่นะแต่ถ้าทั้ง2ก้อนเนี่ยนะหลุด 1,720 ฉันก็พร้อมที่จะรับความเสี่ยงตรงนี้แล้วฉันมาดูใหม่ที่ 1,700 ก็ได้ แล้วแต่การออกแบบของคุณอย่าตามคนอื่นครับคุณชอบแบบไหนทำแบบนั้นนะครับแค่นั้นเองนะ แล้วถัดไปกรอบอยู่ที่เท่าไหร่ก็ 1,800 แล้วครับถามว่าทำไมเมื่อก่อนหวังแค่ 1,600 1,760 เนี่ยตรงนี้ไง ตรงนี้มันถ่างออกมามันต้องหวัง 1,780 สิเพราะว่า มันถ่างออกมานี่1,760 อาจจะเป็นด่านแรกก็ได้ใครจะไปรู้ นะครับเพราะนั้นเองต้องติดตามดูต่ออย่างน้อยที่สุดถือขายใครขายแล้วก้อนหนึ่งก็ถือรุ่นอีกก้อนหนึ่งเช่นเดียวกันกับทองไทยในประเทศนะครับแบ่งเป็น2ก้อนสมมุติเมื่อต่อจากเมื่อเช้านะกลยุทธ์เดิมนะก้อนหนึ่งสมมุติก้อนที่1คุณขายไปเรียบร้อยแล้วก้อนที่2คุณลุ้นต่อคราวนี้เป้าเท่าไหร่ทีนี้เป้ามันจะไม่ใช่ 25,800 แล้วคือเป้าเนี่ยหวัง 25,000 26,000 ถ้วน 26,200 ได้เพราะว่าเป้าที่1คุณเอากำไรออกบางส่วนแล้วไงคุณลดความเสี่ยงพอร์ตคุณเพราะนั้นเป้าก้อนที่2เนี่ยคุณหวังสูงได้แหละอาจจะขึ้นไปถึง 1,800 แล้วปรับตัวลงมาก็ได้ให้คุณเสียดายเล่นๆแต่อย่างน้อยที่สุดเฮ้ยคุณมีตัวนี้ไว้เป็นหลังให้พิง นะเป็นชนักให้พิงก่อนในก้อนที่1เห็นไหมครับที่คุณขายไปแล้วคุณไม่ต้องเสียดายคือคุณเนี่ยผมเข้าใจว่าคุณอยากจะขายให้มันสุดและให้มันถูกแหละครับไม่มีใครรู้ได้อนาคตจะเกิดยังไงมันอยู่ที่การ manage port แค่นั้นเองนะตอนนี้พอมัน sideway ทางออกข้างมันกรอบมันก็เลยต้องปรับตัวขึ้นแนวต้านมันก็ปรับตัวขึ้นไปตามลำดับถูกไหมครับแต่จะต้องฝ่าด่านอรหันต์ที่ 25,800 ให้ได้นะครับมันมี high เดิม high เดิมคือดอยเดิมนะดอยเดิมมีแต่คนอยากออกเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นขึ้นมาปุ๊บทุกคนอยากออกแน่นอนนะตรงนี้ก็ต้องระวังดีๆนิดหนึ่งก้อนที่1ถ้าคุณ ขายไปแล้วก้อนที่2ถือลุ้นฮะในทางกลับกันก้อนที่2หลุดนะครับ กลับทางกันหลุด 25,100 คุณยอมแพ้แล้วมาว่าใหม่แถวๆตัวนี้ครับ 24,800 เห็นไหมครับเนี่ยกลยุทธ์มันก็จะเป็นแบบนี้ ยิ่งเข้ามาในรายชั่วโมงจะยิ่งชัดครับคุณผู้ชมว่านะข้างบนเลยนะตอนนี้แนวต้าน 26,000 25,800 เนี่ยเป็นจุดสำคัญที่มองเข้าไปนะครับ2ก้อนเนี่ยพูดง่ายๆคุณจะแบ่งเท่าไหร่คุณจะแบ่งเป็น 3-4 ก้อนในนี้เรื่องของคุณได้เลยนะครับผมให้คร่าวๆก้อนที่1คุณแบ่งไปเรียบร้อยแล้วขายไปเรียบร้อยแล้ว 25,550 25,600 25,600 เรียบร้อยแล้วก้อนที่2นี่ถือลุ้นก็กลยุทธ์เดิมไหมครับ 25,100 เนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยลึกๆเลยเนี่ยคุณเสี่ยงได้ถึงขนาดนี้ ถ้าหลุดฉันค่อยขายและฉันมาดูใหม่ที่ 1,700 นั่นแหละนะครับและราคาในประเทศคือ 24,800 ครับอะไรที่จะทำให้ก้อนที่ 2 ประสบผลและอะไรที่จะทำให้ก้อนที่2นะลงมาก็คือค่าเงิน US ดอลลาร์เป็นหลักคุณผู้ชมคุณฟัง US ดอลลาร์ปรับตัวลงจากสัญญาณ 4 ชั่วโมงที่กำลังฟอร์มตัวอยู่ต้องไปดูอะไรด้วยยูโรครับที่กำลัง 4 ชั่วโมงกำลังจะปรับตัวขึ้นถ้ายูโร false signal ปรากฏว่านะซึ่งปรากฏว่าไม่ปรับตัวขึ้น US ดอลลาร์ที่ไม่ปรับตัวขึ้นก็จะไม่อ่อนลงกลายเป็นว่าแข็งค่าขึ้นรับรองทั้งหมดทั้งปวงก้อนที่ 2 ก็จะปรับตัวลงเองครับมันจะสอดคล้องในเรื่องกันแบบนี้แต่ช่วงนี้คุณก็จะได้เห็นว่าถ้า US ดอลลาร์เนี่ยจะปรับตัวลงมันจะต้องโดน ตลาดพันธบัตรเนี่ยเทขายทำกำไรออกมานะครับแล้วก็ตัวค่าเงินยูโรมีการไล่ซื้อกันคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเนี่ยมันต้องมีปัจจัยมารับมาสอดประสานกันครับมันจะเกิดขึ้นแบบรุ่นๆไม่ได้ครับโลกทั้งโลกในเรื่องการเงินมันผูกกันไว้ทั้งหมดครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยสรุปเนื้อหาสาระคืออะไร Invest ระยะยาวระยะกลางถือต่อนะครับระยะกลางที่ถือมาแบบว่าอยากจะขายบ้างก็ 25,800 26,000 ถ้วน trading ในวันในกรอบแบ่งเป็น2ก้อนก้อนที่1ถ้ายังไม่ขายอาจจะขายพร้อมก้อนที่2และรับความเสี่ยงได้ไม่มีปัญหาครับไม่ได้พูดเพื่อสะกิดหรือเป็นจิตวิทยาอะไรครับทำอย่างที่คุณถนัด ทำอย่างที่คุณชอบทำอย่างที่คุณทำได้ดีที่สุดครับคุณผู้ชมอย่าตามคนอื่นพอร์ตของคุณครับดูแลรักษาตัวเองนะหาข้อมูลประกอบการตัดสินใจตัวเองแบบนี้ดีที่สุดถ้าถูกทางคุณทำอะไรถ้าผิดทางคุณทำอะไรเห็นไหมครับนั้นถ้าไม้ที่1ยังไม่ขายก้อนที่1ยังไม่ขายสมมุติพาไปขายพร้อมก้อนที่2ได้ไหมได้เหมือนกันนะครับสุดแต่ใครที่1ขายก้อนที่1ไปแล้วก้อนที่2ละเตรียมขายครับคืนนี้ถ้าเขาขึ้นไปต่อจาก US ดอลลาร์ที่ปรับกำลังจะอ่อนค่าลงพักฐานให้บ้างสมมุติไงว่าตัวเลขขอรับสวัสดิการว่างงานเพิ่มขึ้นนะแล้ว GDP ไม่ได้ดีอย่างที่เขาคิดไหมตลาดหุ้นลงต่อ US ดอลลาร์ก็ไม่ได้ดีด้วยดีเดย์อะไรคือมันแข็งมามากแล้วเจอ take profit เข้ามาอันนี้ทองขึ้นง่ายๆเลยนะครับแต่เราหวังแค่เฉพาะหน้าเฉพาะวันเราหวังแค่คืนนี้ก่อนเพราะพรุ่งนี้เราก็เจอกันใหม่เอา 26,000 27,000 28,000 ก็หวังครับแต่มันต้องดูเป็นวันต่อวันไปว่าอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้าครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง นี่คือเนื้อหาสาระแล้วก็กลยุทธ์การลงทุนทองคำสำหรับวันนี้คืนนี้ครับหมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมกันไปก่อน แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ